กับผมในนามของ ท่านนายกไพบูลย์ อุปัติสิงห์ รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาสมา เป็นประธานและมาร่วม ในพิธีมอบข้าวสารและอินทผลัม ขององค์การบริหารส่วนจังหวัด
องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตมอบข้าวสารและอินทผลัมให้แก่มัสยิด 54 แห่ง เพื่อส่งเสริมประเพณีวัฒนธรรมการถือศีลอดของมุสลิม จังหวัดภูเก็ตประจำปี 2556 เมื่อวันที่ 8 กรกฎาคม 2556 เวลา 14 นาฬิกา นายสรธรรม จินดา รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต ในนามนายไพบูลย์ อุปัติสิงห์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต เป็นประธานในพิธีมอบข้าวสารและอินทผลัมให้แก่ผู้แทนมัสยิดต่างๆ ในจังหวัดภูเก็ต จำนวน 54 มัสยิด พร้อมกล่าวเปิดโครงการส่งเสริมประเพณีวัฒนธรรมถือศีลอดของมุสลิมในจังหวัดภูเก็ต ประจำปี 2556 โดยมีนายจิรศักดิ์ ท่อทิพย์ ที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต นายบุญเสริม สุวรรณรัฐภูมิ ที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต นายศักดิ์ชาย เชาวน์ไวย รองประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต พร้อมด้วยคณะสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต หัวหน้าส่วนราชการ และเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต ตลอดจนแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วม ณ ศาลาประชาคมจังหวัดภูเก็ต ทั้งนี้หลังจากสำนักจุฬาราชมนตรีได้ประกาศให้ชาวไทยมุสลิมทั่วประเทศไทยได้ดูดวงจันทร์เพื่อกำหนดวันเริ่มต้นของเดือนรอมฎอน ซึ่งเป็นเดือนที่ 9 ของปฏิทินอิสลาม โดยนับเดือนตามจันทรคติ ชาวไทยมุสลิมจะต้องถือศีลอดเป็นเวลา 1 เดือน ท่านศาสตราจารย์มูฮัมหมัดกล่าวว่า การถือศีลอดเป็นโล่ ถ้าหากว่าผู้หนึ่งในพวกท่านถือศีลอดในวันหนึ่งแล้ว เขาไม่ทำชั่วและพูดจาหยาบคายในระหว่างวัน ชาวมุสลิมจะละเว้นการกิน การดื่ม ซึ่งการถือศีลอดในเดือนรอมฎอน นับได้ว่าเป็นโอกาสดีที่อวัยวะของระบบทางเดินอาหารจะได้พักผ่อน จะได้ล้างสารพิษในร่างกายออกไป เพราะจากการศึกษาพบว่าการอดอาหารในระยะหนึ่งจะเป็นการขจัดสารพิษออกจากร่างกาย เพราะร่างกายจะขับของเสียที่หมักหมม หรือสารอาหารที่มีมากเกินความต้องการของร่างกาย เช่น ไขมันในเส้นเลือด หรือที่เรียกว่าคอเลสเตอรอลออกไป เพราะหากมีมากเกินไปในกระแสเลือด จะทำให้เกิดโรคต่างๆ ตามมา อาทิ โรคหัวใจ และหลอดเลือด มีรายงานจากการวิจัยพบว่าการอดอาหารอย่างสิ้นเชิง จะทำให้ความดันโลหิตลดลง ในขณะที่ปริมาณของเลือดที่เข้าสู่หัวใจไม่เปลี่ยนแปลง ซึ่งการถือศีลอดอย่างเคร่งครัด จะทำให้ผู้ที่ถือศีลอดลดปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นจากโรคหัวใจได้ นอกจากนี้ยังเป็นการส่งเสริมสนับสนุนประเพณีวัฒนธรรมการถือศีลอดของชาวไทยมุสลิมในจังหวัดภูเก็ต สร้างการมีส่วนร่วมระหว่างภาครัฐและประชาชนในชุมชน ส่งเสริมให้คนในชุมชนเกิดความรัก ความสามัคคี รู้จักความอดทน และช่วยเหลือซึ่งกันและกัน อันจะนำไปสู่การลดความขัดแย้งและการทะเลาะวิวาทในชุมชน อีกทั้งเป็นการเสริมสร้างความสงบสุขให้แก่สังคมได้เป็นอย่างดียิ่ง
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ สำหรับในวันนี้นั้นเป็น พิธีมอบ ข้าวสารและอินทผลัม ให้กับมัสยิดต่างๆนะครับ ซึ่งมีทั้งท่านอิหมัมและก็ตัวแทน ของมัสยิดคือคณะกรรมการประจำมัสยิดเนี่ยมารับมอบต่างๆสิ่งของ ที่นี่นะครับที่ศาลาประชาคม สำหรับในส่วนของการบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตกับ การต้อนรับรอมฎอนนะครับ ในปีนี้เป็น ปีที่ 6 นี่เราได้ดำเนินการ ไปนะครับ ซึ่งเราถือว่าเดือนรอมฎอนนั้นเป็นเดือนที่ประเสริฐสำหรับชาวมุสลิมสำหรับ อุมมัตของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับ และก็เป็นเดือนที่ ทำให้ มุสลิม มีความอดทนนะครับ เพราะว่าจะต้องมีการอด ทั้งการกินนะครับ ทั้งในเรื่องของสายตา ในเรื่องของการคิด ในเรื่องของจิตใจต่างๆนะครับ และเป็นเดือนประเสริฐ ที่ศาสนา ได้กำหนด ไว้ว่าเป็นเดือนที่ประตูของนรกเปิดปิดนะครับ แล้วประตูสวรรค์เปิดนะครับ ฉะนั้นจึงเชิญชวน พี่น้องมุสลิมที่รักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่าน ได้เชิญชวนกันถือศีลอด กันอย่างเคร่งครัดนะครับ สำหรับองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตเรา ได้สนับสนุนให้กับมัสยิด ทั้งข้าวสารและอินทผลัมเพื่อที่จะให้ ชาวบ้านที่อยู่ ที่มัสยิดที่มีโอกาสละศีลอดที่มัสยิด ได้ มีการ ทำอาหารและก็ ทานอินทผลัมกันนะครับ ซึ่ง หลังจากนี้นะครับ ทางผู้บริหารและก็ทางสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยเราจะไปเยี่ยมเยียน ตามมัสยิดต่างๆนะครับ ถึงที่นะครับตลอดเดือนรอมฎอนนะครับครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์